กระเป๋าเนี่ย
โห
อันเนี้ยกระเป๋าอันเนี้ยคือเข้าไปขอกล่องเขาเอาไปใส่ของ
เออ เหรอ
เฉยๆฮะ
เสียหายหลายแสนเดี๋ยวตังค์มันบูดนะ
เดี๋ยวก่อนนะออกจากงานไปเลี้ยว
ไม่จะบอกว่าทริปเราสองคนเนี่ย
เออ
มัน schedule มันแน่นมาก
เออ
อ๋อออกจากงานเลี้ยวขวาก็ไปทางขวา
ถูกปะ
อ๋อใช่ก็ต้องมีเวลาก็ต้องใช้ตังค์ให้
คือ มีเวลาคือเนี่ยเพิ่งจะมีเวลามา
ทั้งหมดใช่ไหม
จะบอกว่าไม่คือดูในแท็กเนี่ยสิดูในแท็กนะครับดูในแท็กบอกทุกคนบอกว่าเราคู่เราไม่ค่อยมีเวลาแบบ
เออ เออ เออใช่
moment เลยเอ้ยเจมโฟสหายไปไหนจิมมี่
อ่ะเดินด้วยค่ะเดินด้วยค่ะ เดินด้วยค่ะ
เฮ้ย
ซีหายไปไหน
อะไรอ่ะ
เดินเดินด้วยค่ะ
ใครอ่ะ
หนูใจเย็นลูกเดิน
ไม่สนิทอย่ามาสั่งกูพวกกัน
โปรโมท
ไม่
เพลงให้พี่เจเจเหรอ
ไม่ผมชอบเพลงนี้ไง
อุ๊ยแอบหลอกว่ามันเนี่ย
ไม่ได้หลอกว่าผมร้องเพลงเฉยๆ
ไปไปเจไม่ไปด้วยเหรอ
เอ๊ะ ตอนนี้
นี่ไง
<coughs> ตอนนี้ไม่สบายนะเพราะว่า อากาศมันหนาวมากเลย
ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวจะถามเขาตรงนี้แหละ
มึงช่วยเลือกร้านหน่อยหิวพี่ภูวินบอก
อ๋อ
เดี๋ยว
ก็ภูวินไลน์ไปไม่มีใครตอบ
ไม่ผมตอบแล้วไง ขึ้นรถอีก
เพราะเรา
โอ้โห
มาได้นั่งรอบนรถนะครับ
นั่งรอบนรถดีกว่า เฮ้ย
จบฟิน
แกร้องเพลงมีความหมายปะ
เดี๋ยวจะบอก
คืออะไรวะ
ไม่อยากแถวนี้หรืออยากแถวโรงแรมหรือยังไงดีเพราะว่ารถอ่ะ
อยากกินแถวนี้หรืออยากกินแถวโรงแรม
จะบอกว่ารถนะครับจะไม่ได้สามารถอยู่รอ
อยากกิน
แถวโรงแรม
จนกลับได้
แถวโรงแรมก็ได้ครับจะได้กลับง่ายๆ
จะได้กลับง่ายๆจะได้โทรบอกอ้นช่างแต่งหน้าอีกแก๊งหนึ่งเขาจะได้มากินด้วย
นะได้
ครับ
อ๋อพี่อ้นอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้อยู่ชิบูย่านี่แหละ
อยู่ที่
อ๋ออยู่ชิบูย่า แต่เขาก็ต้องกลับ
ไหนวะอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับของญี่ปุ่นนะครับอากาศหนาวมาก
ก็จากนี้ไปโรงแรม
ชินจุ
เลยนะครับ
อ๋อชินจูกุเลยเหรอ
กุผู้ผิด
ประมาณ18 องศา20 องศานี่แหละ
ไม่เป็นไร ให้เราได้ร้านก่อน
โอเคได้ครับไปไหนก็ลองดูนะ
กำลังจะไป กินข้าวกันนะครับทุกคน
渋谷行かないかも。ホテルにしようかなとみんな思ってます。
โย วันนี้ผมได้เรียนศัพท์ญี่ปุ่นหลายคำเลยนะ
ちょっと待ってください。今、誰かどこかにいるか、みんな確認してる。バラバラしちゃったから。すみません。
วันนี้ได้ ฮะ
อืม
นี่อยู่กับพี่สิงห์
แล้วเราไม่ช็อปมั้งอะ
อะไรครับ
เราไม่ช็อปมั้งอะ
ไม่มีตังค์ครับพี่ รอคนมาเปย์อยู่ ใครสนใจก็มาเปย์ได้นะครับผม
โอ้
ต้องรอให้คนอื่น
โหขอบคุณครับ
อะไรนะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยจิบเอ้ยผมเพิ่งรู้ว่าพี่จิมมี่เป็นคนน่ารักมากเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เขาถ่ายไอ้รูปล่าสุดที่เขา ที่ผมลงก็คือเขาแต่งให้หมดเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาแต่งเขานั่งกบสิวผมอยู่
ผมมีความสุขที่ได้แต่งรูปให้น้องๆทุกคนครับ
เอาเหรอ
แล้วโหผมอิจฉาหน้าเขามากเลย หน้าสดนะพี่จิมมี่หน้าสดไปแต่งหน้านะโหคือแบบสิวไม่มีสักเม็ดเลยอะ
มีนิดหน่อย
แล้วเขาก็บอกว่าเออกูแต่งรูปมึงสนุกดีว่ะ กูแต่งรูปตัวเองอะหน้าไม่มีสิวสักเม็ด
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่แต่ว่าแบบมันดีแล้วพี่
ดีแล้วน้องมีสิวพี่จะได้ไม่ตกงาน
<laughs> อ๋อเออชื่อพี่เป็นหมอปะ
ใช่สิวทำให้พี่มีงาน
หมอ อ๋อเออใช่ว่ะ
ขอบคุณสิวที่ผูกขึ้นมา
ขอบคุณสิวที่ทำให้พี่หมอมี
อ๋อ
จิมมี่น่ารักเฮ้ย
ฮัลโหลภูวิน
ฮัลโหลเอาวิน
ทุกคนน่ารักครับทุกคนน่ารัก
อ๋อ ภูวินอยู่โรงแรม
เอาภูวิน
ดูไลฟ์อยู่เนี่ย
เอาเหรอ
บอกไปเจอกันที่ไหน
โอ้ไอ้ภูวินโทรมาไอ้ภูวินโทรมา
แล้วภูวินโทรมา
ไอ้ภูวินโทรมา
เดี๋ยวถึงร้านแล้วบอก
เดี๋ยวถึงร้านแล้วบอกเอ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
ภูวินโทษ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  โทษใจเย็นคือพวกพี่เพิ่งทำงานเสร็จ
ใจเย็นดิเฮ้ย
คือพี่เพิ่งทำงานเสร็จครับ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้อง
รีบไปไหนแล้วพี่ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบโทรบอกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโอเคโอเค
ใครมาดูบ้างนี่
ได้จ้า
ได้
<laughs> เอาเหรอ
ไปละ เดี๋ยว
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่รีบโทรบอก
ไปกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ได้จ้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย ว่างไลฟ์